พามาดูไผ่รวกหวานทับทิมนะคะ ดูค่ะหน่อสีสวยมาก นี่ค่ะ สีออกชมพูสวยแล้วก็ หวานนะคะ หน่อดิบก็หวาน หน่อสุก ก็หวานแล้วก็หอมเหมือนข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นช่วงต้นฤดูนะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้รดน้ำแค่ฝนตก 2-3 วันนะคะ ติดต่อกันเขาก็ออกหน่อแล้วนะคะ ออกหน่อเร็วกว่าหน่อลวกภูเขาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เนี่ยไผ่รวกหวานทับทิม ของไร่สุขสวัสดิ์ค่ะ มาดูความดกของไผ่รวกหวานทับทิมนะคะ นี่ค่ะหน่อแรก สวยนะคะ แล้วก็ใหญ่ ทรงกอ ไม่รกนะคะ นี่หน่อที่สอง หน่อที่สาม หน่อที่สี่ หน่อที่ห้านะคะ ดูค่ะ หน่อสวยน่ากินมาก สวยน่ากินมาก นี่ค่ะ ไผ่รวกหวาน ทับทิมไร่สุขสวัสดิ์ค่ะ
ทิมครับหลังจากขุดเลยนะครับ นี่ครับหน่อที่ได้ หลังจากขุดขยายพันธุ์ครับ อันนี้คือหน่อที่ออกมาครับจากเงาครับ นี่ครับ